สวัสดีผู้ใช้งานรถ XPENG ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการใช้ USB นะครับในการเปิดสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือหนังนะครับ ภาพยนตร์ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ เสียบแล้วก็เปิดภาพยนตร์นะครับดูได้ในรถทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้มีการเปิดเข้ามาในส่วนของอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ รถทุกคันตอนนี้น่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูนะครับว่าช่องทางการเปิดเพลงผ่าน USB หรือว่าหนังผ่าน USB นั้นทำอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นนะครับหน้าจอหลักนะครับของ XPENG จะเป็นลักษณะประมาณนี้เราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ local media ซึ่งเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าสื่อท้องถิ่นนะครับ กดเข้าไปได้เลย ตอนนี้เราทำการลงในส่วนของไฟล์เพลงนะครับ เบื้องต้นเราสามารถที่จะเปิดแบบนี้นะครับ เปิดเพลงได้เลย ในส่วนอีกไฟล์หนึ่งมันก็คือไฟล์วิดีโอนะครับ กรณีที่เรามีภาพยนตร์นะครับที่มีการ format เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ลองมาจะเป็นไฟล์ MP4 นะครับในการดูหนังอาจจะไม่อยากดูผ่านการ mirror จออาจจะมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการเปิดนี่ครับ อันนี้จะเป็นไฟล์วิดีโอที่เคยทำเอาไว้
แบตเต็มแล้ว ออกไปข้างใน
นี่ครับก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้ในการดูชมภาพยนตร์นะครับ ระหว่างการเดินทางได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ตูนให้กับ
ถ้าแบตเต็มแล้วจะดึงหัวชาร์จไม่ออก
เด็กๆเนี่ยได้ดูนะครับ เราก็สามารถที่จะเสียบผ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
วิธีที่1
อันนี้จะเป็นไฟล์ MP4 ที่ก๊อฟได้ทำเป็นคลิปการใช้การถอดสายชาร์จนะครับ
ไฟฟ้า จากนั้นกด แล้วเราเหยียบเบรก หนึ่งทีเพื่อให้ระบบ ขึ้นมาทำงาน จากนั้นไปลองดึงปลั๊กกัน
สามารถแบ่งครึ่งจอได้นะครับในการรับชม
ออกแล้ว
ต้องบอกว่าในส่วนของรถ XPENG มีการอัปเดตค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่โผล่เข้ามาให้ตัวรถนั้นมีความฉลาดมากยิ่งขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง feedback ตรงนี้ก็รับมาจากลูกค้าหรือผู้ใช้งานนะครับรถ XPENG ทุกท่านนะครับ เพื่อนำมาปรับปรุงในส่วนต่างๆที่อาจจะต้องการใช้งานนะครับ ก็จะเร่งในการดำเนินการให้นะครับ เพราะว่าเสียงของผู้ใช้งานเนี่ยคือเสียงหลักๆในการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับในรุ่นถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับตัวรถนะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าเป็นลูกเล่นที่ถูกซ่อนเข้ามานะครับในเวอร์ชันอัปเดตที่ผ่านมานะครับ